ได้ยังได้แล้ว โอเคนะกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนี้วันนี้กับผมผมอีกครั้งหนึ่งจะอยู่กับ Terraria ป้อมนะฮะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่น ปลอมๆไปก่อน นะฮะ ก็ เดี๋ยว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 มีงบเดี๋ยวซื้อไอดีแท้มาทำ <laughs> รอมีงบก่อน ตอนนี้ยังไม่มี เดี๋ยวมีจะทำจะทำ เดี๋ยวจะทำตอนมี master เนาะ ซีนี้มันจะมีสอง biome ในโลกเดียวนะฮะ นี่ create เลย นี่ไงเป็นงี้เลยอย่างงี้เลย เป็นอย่างงี้เลยนะฮะ มันจะเหมือนเกมพังนะจริงๆไม่ได้พังนะ ขี้เกียจขี้เกียจไปปิดไป หยุดการถ่าย ดังนั้นรอฮะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ฮะรอเท่านั้น เพราะความขี้เกียจ ก็จะมี มีพระจันทร์ยิ้ม ลอยไปลอยมา เออ ยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย โอเคก็ ทำโลกเสร็จแล้ว ไอ้ ไม่นานอันนี้ไม่นานอันนี้ไม่นาน ไม่ไม่น่านาน ปกติไม่นาน แต่รอบนี้นานอยู่ แต่รอบนี้นานอยู่ มาแล้ว เอ็น พี ซี ตัวแรกของเราจะไม่ใช่ไกด์แต่ว่า เป็น อืม party girl มั้ง น่าจะน่าจะน่าจะ โอ้ยโอ้ย อ่า เพลงก็จะไม่ใช่เพลงปกติของ Terraria นี่โคตรดัง เราปิดเพลงกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ จะฮาโลวีนแล้ว มันก็เลยมีฟักทอง นะฮะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ก็ ตอนกี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็ ก็ปลูก ปลูกต้นไม้ ตัดต้นไม้ ทำลายป่าไปเรื่อยๆก่อน อ่า ไม่นะ ไม่ดรอป อะไรนะ แอคคอน ใช่ไหม เฮ้ย สลาม สลาม เลือดเจ็ดสิบห้าเลยอยู่ ปาร์ตี้ช่วยด้วย อ่ะ จีบ เอ๊ะ จะตีทีละห้ามตีทีละยี่สิบ อ่ะ อันนั้นคือกระต่ายใช่ไหม เออ อันนั้นคือกระต่าย นี่คือสลาม อันนี้บูหรือกิน สลาม สลามเฉยๆเลยเหรอ ปังตาย ดรอปเจลอันเดียว อือ อือ ทอดสามอันทำอะไรได้วันนี้อ่ะ เจ็ด ห้า ระดับไม้มาก่อน ระดับไม้มาก่อน เกาะไม้ ฮะ ไม่ ไม่ ไม่มี ดีเฟนส์ให้หน่อยเลย รองเท้าเนี่ย โอ้ ดูหัวไม้นั่นสิ สุดยอดเลย หก สิบเอ็ด สาม สามสาม เออ เออ สี่สิบสี่ ไม่นะ เก้าอี้ โอ้ มันมาอีกแล้ว สลาม มีออปชั่นไว้เนี่ย สวย นี่ เจอพลังแห่งดาบไม้ แรงขึ้นนะ แรงขึ้นนะ มันแรงนะ Why so lagging ร้อนนั่นแหละร้อนร้อนแล้วเนี่ย หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า โต๊ะล่ะ โต๊ะเออโต๊ะอยู่นี่ เอ้าเวน ไม่เป็นไรหรอก โต๊ะวาง เก้าอี้วาง เออ อ่าเราควรฟาร์มก่อนบ้านเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำ ต้องรีบ ต้องรีบต้องรีบเร็ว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  เฮ้ย drop แล้วแอคคอน ทิ้งไปสิบห้า เอช พี ปลูกปลูกปลูก เฮ้ยใคร ไข่เน่า ไง มี damage ด้วย rotten egg มาไงเนี่ย เดี๋ยวกันเดือนนี้แหละเดือนเดือนหน้าเดือนเดือนน่าจะเอ้ยกระต่ายยานะ ไม่นะ จุดตัวนี้เลยนะสลาม โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายโอ้ย ถ้าเราฆ่ากระต่ายเราจะได้สลามไหมนะ เราจะได้เจลไหมนะเฮ้ยมันกลอง ไบโอมหิมะ เร็วขึ้นไหมเนี่ย เราบอกตัวนู้นกับต้นนี้เราจะเสร็จก่อน ต้นต้นนี้เสร็จก่อน อะไรวันนี้ กระลอง เฮ้ย defense สามสวย โอ้ ถือว่าเริ่มต้นได้ดี ได้เลือดเอามาเพื่อเลือดก็ไม่ลด หรือว่าลดวะเมื่อกี้ ไม่รู้ อันนั้นเหล็ก อ่าไม่มีเก้าอี้วางได้วางได้ ถ้ามีเก้าอี้เดี๋ยว เอ็น พี ซี จะมาอยู่นะไม่เอาไม่เอา ต้องใช้ทอดอย่างประหยัด เชียละเชียละก็เชียละ ต้องใช้ประหยัดประหยัด แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะ แล้วก็มาต่อกันเลย ไม่ได้ไหเผื่อดรอปท็อต เฮ้ยสวยท็อตเจ็ดอัน นะบอกละผมมากับดวงวันเนี้ย เนี่ยไม่เกลือไม่เกลือ ไม่ขึ้นวะแย่แย่ เอ้ยขึ้น นี่นี่ วันนี้มากับดวงและทักษะ ไม่ไม่ไม่เพอร์เพลสลามยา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  อย่านะ สวยยาวาร์ปเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วผมมากับดวง ประดับฟันเนื้อ เนี่ยเนี่ยได้ยา อู้ ไม่ปลอดภัย ลองลงไปดูไหม เฮ้ยทองไงเห็นไหมผมบอกบอกแล้วผมมาดวง ไอ้ขุดไม่ได้ ขุดทอง เชี่ยผมดูไม่ดีเลย ช่างมันในนั้น อ้าวล่วง ไม่ได้ทรัพยากรมันมีจำกัดต้องใช้อย่างคุ้มค่า ทอดไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ เสียงซอมบี้นี่ ไม่เอานา ผมว่าข้างบนมีซอมบี้อ่ะ อ้าวข้างบนไม่มี แล้วเสียงซอมบี้มาจากไหน เย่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  ระเบิดไป เรียบร้อย อันนี้ไม่คุ้มค่าเลย คุณเห็นรูนี่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วคุณเห็นน้ำไหมถ้าผมโดนน้ำเนี่ยผมจะโดน slow down หนักมากๆดังนั้น ทำลายฮะ เนี่ย ไม่รู้อ่านว่าอะไรชิว ชายอะไรสักอย่างอ้าว เป็นอย่างคือเป็นจังสันผมบอกเข้าใจ ผิดผิดคาด ไม่นะ สวย ขุดไป ขุดไป ถึงสวยถึง นี่นี่มันเป็นแผนมันเป็นแผนอ้าวเวรละน้ำไปไม่หมด ไม่ได้น้ำต้องไปให้หมด ผมกำลังจะตาย จากการขาดอากาศ เวรละ เลือดลดไปสอง ก็ก็ดีขึ้นเนี่ยตรงนี้ดีขึ้น รูมันไม่ใหญ่พอ ไม่จะมืดแล้ว ไม่เป็นไร Terraria ไม่มี phantom เหมือน Minecraft ไม่ต้องนอนก็ได้ มันนอนไม่ได้ด้วยแหละจริงๆนอนมีเตียงนะแต่นอนนอนไปก็เท่านั้นอะนอนไปก็คือ set spawn point โอเคกระโดดถึง ฮึทำไมไม่เกี่ยววะ เอาใหม่ W สวย ขุดออกอันนึงได้อยู่มั้ง ไปไป สำรวจหาถ้ำ ถ้ำลึกๆมีไหมถ้ำลึกๆ โดดข้ามหัวไป ไปละ จนจนภัยจนภัย สวย อันนี้มันจะทำให้ให้เราอันเนี้ยสูงขึ้นสูงขึ้น ได้ melee speed ได้อยู่ ข้างหน้าเป็น jungle ไม่นะ โอเคเราไปต่อไม่ได้นะฮะ ถ้าไปเรา ตายแน่ๆเลย ตรงนี้มีเก้าอี้ เอามาก่อน โอ้ เอายารีคอกลับเลยแล้วกัน โอเคไม้เรามีเยอะแล้วเราทำห้องเสร็จแล้วก็จะตัดจบแล้วนะ มาราธอน เมเดลี คืออะไรมาราธอนเมเดลี เอชเมนอะไรเอ่ย สี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าเก้าพอขี้เกียจ ถ้าเก้าได้เก้าเก้าถ้าเก้าไม่ได้เก้าสิบ ขี้เกียจสิบเอ็ดอ่ะมันเยอะไป แต่ปกติผมสร้างห้องสิบเอ็ดคูณห้า ห้าหรือสี่มันสี่หรือห้าวางประตู ประตูสามเออคูณ เยื้องเออห้าถูกละห้าห้า ใช่ใช่ปกติผมสร้างสิบเอ็ดคูณห้า อยู่ได้เปล่า ได้ไหมโอ้ too small แย่ว่ะ โอ้ยเดี๋ยว ดูสิ โอ้มันปิงอะไรมันแหลกอะไรเนี่ย ตีแรงกับผมอีกอ่ะไม่อ่ะไม่ช่วยละ เล่นด้วยคนเดียวเลย สิบ สิบละ ได้ยัง อย่ามายุ่งกับฉันนะ โอ้ เปิดไม่ได้เหรอถือของอยู่เปิดไม่ได้เหรอ ไม่ได้อีกเหรอ ต้องสิบเอ็ดจริงๆเหรอ ได้ยัง เอ็น พี ซี โง่ ตีก็แรงทำไมไม่สู้วะ ไม่เท่เลย เสร็จแล้วสร้างห้องเสร็จแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดซับกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ